โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาประเดิมช่องใหม่กับคลิปใหม่นะครับผม ก่อนสิ้นปี 2564 นะครับผม หรือ 2021 นั่นเองนะฮะ อันนี้เราก็กลับมาอยู่ในช่องของช่องใหม่ของเรานะครับ ก็คือช่องของสมรัก Channel นะฮะ หลังจากที่ช่องนั้นเรามีปัญหานิดหน่อยนะครับ ติดขัดปัญหานะครับ เราเลยต้องปล่อยช่องนั้นไปนะครับผม คลิปนี้เราก็มาอยู่ในช่องใหม่อะไรใหม่ทุกอย่างเริ่มใหม่หมดนะครับ แหมเปิดคลิปมานกกระยางก็บินกันเป็นฝูงเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปแรกนะฮะของช่องเรานะครับผม ใครที่ยังไม่เคยดูไม่เคยกดไลค์ไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามกันทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูความแสนซนของควายน้อยกันนะฮะ แม่ ออกหาหญ้ากินเองได้แล้วนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะฮะ ปลายเดือนธันวา ปลายเดือนธันวามันไม่ใช่ฤดูหนาวแล้วครับ มันเริ่มจะเข้าฤดูร้อน มีสองตัวนะครับที่ออกมา แล้วก็นี่นะฮะพวกที่อยู่ในฝูงอยู่ในลวดนะฮะ เดี๋ยวเราไปแกล้งดีกว่า คลิปนี้ถือว่าเป็นช่องใหม่ประเดิมช่องใหม่เราเลยนะฮะ ช่องเก่าเรามีปัญหากันนะครับผมเลยตัดสินใจที่จะไม่ได้ทำนะฮะ เราก็เลยกลับมาเริ่มทำที่ช่องใหม่ อันนี้ก็ได้ชื่อช่องว่าสมรัก Channel นะฮะ ซึ่งก็เป็นชื่อผมเองนะฮะ ดูความซนนะฮะ ออกมากินได้นะครับผม ยังไงถ้า FC คนไหนยังจำกันได้นะครับ ก็รบกวนกลับมาติดตามช่องนี้นะฮะ ช่องของสมรัก Channel นะฮะ มีอะไรเด็ดๆ ดีๆแล้วผมถ่ายให้ชมใหม่นะครับผม เกี่ยวกับควายนะฮะ ไป เดี๋ยวเราก็ต้องพาควายออกคอกกันแล้วนะฮะ คอกเราก็แม่ดูดีซะเหลือเกินนะฮะ ไม่ใช่ทำแบบฟาร์มนะครับผม ทำแบบว่าคอกย้ายได้ตลอด24นะฮะ อันนี้เรามีคนเฝ้าคนดูแลนะครับผม ไป อันดับแรกเราก็ต้องเริ่มทำการปลดรั้วก่อนนะฮะ ดูแบบน่ารักน่ารัก mini mini นะฮะ ดูครับ หมุนลวดออกเดี๋ยวก็ไม่โฟกัส นี่นะฮะ แบบ mini mini เลยนะฮะ หมุนหมุนคลายๆนะฮะ แต่ถ้าเขาช็อตไฟอย่าเผลอมาจับนะครับผม โดนช็อตได้เจ็บนะครับ เจ็บสาหัสเลยนะฮะ ผมเคยโดนช็อตแล้วนะครับผม ปวดไปหลายวัน ไปครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกทีนึงตอนผมปล่อยควายเสร็จแล้วกันนะฮะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับผมสำหรับควายที่ฟาร์มเรานะฮะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกทีนึงเลยแล้วกันนะครับผม ก็หลังจากที่ปล่อยควายเสร็จแล้วนะฮะ ปล่อยด้วยความไวเลยนะครับผม เราก็นี่มาดูควายกันนะครับผม เยอะไม่เยอะนะฮะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม เพราะผมไม่ได้ถ่ายตอนช่วงที่แม่ปล่อย เพิ่งปล่อยออกไปนะฮะ ปล่อยไปประมาณสี่แม่นะครับ สี่แม่กับสี่ลูกรุ่นๆ นะฮะ นี่ก็เริ่มมีควายน้อย เริ่มโตๆ แล้วนะฮะ ส่วนคลิปควายออกลูกเดี๋ยวผมมีโอกาสได้ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมแน่นอนนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมทุกท่านดูที่ฟาร์มผมนะฮะ ไม่มีหญ้าเลยนะครับผม ช่วงหน้าหนาวใกล้เข้าหน้าร้อนนะฮะ ไม่มีหญ้าให้ควายกินเลยนะครับผม ลำบากนะฮะ ควายก็ไม่ค่อยอ้วนนะครับผม เพราะไม่มีหญ้ากิน ควายจะไปอ้วนอีกทีนะฮะ นู่นเลยนะครับผม ช่วงหน้าฝนเลยนะฮะ พอฝนตกทีนี่หญ้าขึ้นแบบ อื้อหือ เขียวชอุ่มเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็ต้องอยู่กันแบบตามภาษีภาษานะครับผม ก็เหมือนที่ประยุทธ์บอกนะฮะ ให้ไปเลี้ยงไก่สองตัวใช่ไหมครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องการเมืองเลย แต่ขอบ่นนิดนึงนะฮะ ขนาดคนยังมีปัญหาแล้วควายจะไม่เหลือเหรอครับ ควายก็ไม่มีหญ้ากินนะฮะ แล้วดูนายกอย่างประเทศเรานะฮะ บอกว่าให้เลี้ยงไก่สองตัวนะครับผม โอ้โห ผมละงึดเลย นี่นายกของประเทศเราเลยครับเนี่ย อันนี้ก็อย่าดราม่านะครับ พูดคุยกันสนุกสนุกนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าๆ นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกเราก็แซวกันเล่นนะฮะ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตควายให้ทุกท่านได้ดูทุกวันเลยนะครับผม สัญญาเลยนะฮะว่าช่องนี้หลังจากที่เรามีปัญหากับช่องนั้นไปนะฮะ ก็คลิปต่อๆ ไปของเราจะเป็นการลงคลิปแบบทุกวันนะฮะ โดยที่ผมเป็นเจ้าของช่องเองนะฮะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับผม แต่ควายก็ยังเป็นของคุณแม่ผมนะฮะ ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับผม แหม คลิปนี้ก็มาให้ดูความที่ว่าควายนะครับ ไม่มีหญ้ากิน ก็ต้องอยู่กันตามมีตามเกิดนะฮะ คนขนาดผมเป็นเจ้าของฟาร์มเองยังมีปัญหาเลยนะฮะ ยังติดลบเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ขนาดรัฐบาลยังบอกให้เลี้ยงไก่นะครับ บ้านละสองตัวนะฮะ เพื่อรอให้มันออกไข่แล้วก็เอามากินนะครับ โอ้โห สุดๆ ไปเลยนะครับ ประเทศไทย อันนี้ก็อย่าดราม่ากันนะฮะ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไปนะครับ สำหรับบรรยากาศช่วงหน้าแล้งนะฮะ ไม่มีหญ้าขึ้นแม้แต่ต้นเดียวเลยนะครับผมดู ต่อให้ขึ้นก็ขึ้นน้อยมากนะฮะ อันนี้เราไม่ได้ว่าจะให้เขาอยู่ทั้งวันนะฮะ ก็รอประมาณอีกสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะฮะ ปล่อยให้เขาเดินเล่นกันในฟาร์มก่อน แล้วเราก็จะทำการพาเขาออกไปข้างนอกนะฮะ แต่ถ้าทุกท่านสงสัยใช่ไหมครับว่าเลี้ยงควายยากไหมครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเลี้ยงไม่ยากนะฮะ ถ้าเขาไม่หายนะครับผม เพราะเราเลี้ยงแบบปล่อยเชือกนะฮะ เราให้เขาแค่ใส่สะพายไว้นะฮะ สะพายก็คือแบบไหน เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตัวผู้ผมดีกว่า ให้ทุกท่านได้ดูนะฮะ เอาเดินเข้ามาก็เดินหนี สงสัยหิวหญ้านะฮะ สะพายก็คือจะอยู่ระหว่างคอกับจมูกเขานะฮะ เราจะเจาะจมูกนะครับผม อันนี้ซึ่งถ้าตัวไหนถ้าจะใส่สนสะพายเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ดูแน่นอนนะฮะ แหม มองควายแล้วก็มีความสุขดีนะฮะ ไม่ต้องทำงานเป็นลูกน้องใครนะครับผม ทำ YouTube มีช่องเป็นของตัวเอง ถ่ายคลิปควายให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะ ถ้าทุกท่านสงสัยหรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับควาย ผมสามารถแก้ไขคำตอบให้ทุกท่านได้หมดเลยนะฮะ แก้ไขข้อสงสัยนู่นนะฮะ บ่นไปบ่นมาเอาอีกละ ควาย โอ้ สุดยอดเลยนะ ว่าจะถ่ายทุกท่านได้ดูแป๊บเดียวนะ พอแพ้ก็วิ่งหนีนะฮะ เป็นควายรุ่นๆนะฮะ ชอบแกล้งกัน เป็นตัวผู้นะ ตัวผู้ใหญ่ประจำฟาร์มนะครับผม แม่ ถ่ายไม่ทันนะครับ มัวแต่โม้ไปหน่อยนะครับผม เห็นไหมฮะ พอปล่อยแล้วก็ควายผมอยู่นิ่งนะฮะ ยกเว้นหน้าฝนนะครับผม ถ้าหน้าฝนนี่ โอ้โห นรกเลยนะครับผม วิ่งกันเป็นเจ้าเข้าเลยนะฮะ แม่ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูสำหรับคลิปแรกในช่องของเราเลยนะฮะ ผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเข้ามารับชมกันได้นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับผม ก็คือน้องอ้ำนั่นเองนะฮะ ผมชื่ออ้ำนะครับผม เจ้าของช่องชื่ออ้ำนะฮะ ชื่อจริงก็สมรักตามชื่อช่องเลยนะครับผม แล้วก็ทุกท่านไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ฟาร์มผมอยู่ใกล้วัดนะฮะ ก็เลยได้ยินเสียงวัดนะครับ วัดเขามีงานนะฮะ ก็เลยฟังบทสวดไปด้วย ฟังผมบ่นไปด้วยเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะ แต่ผมว่าน่าจะได้ยินนะฮะ เพราะว่าเสียงดังขนาดนี้ หลังจากที่คุณแม่พร้อมแล้ว อันนั้นก็จะเป็นที่นอนนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นกระท่อมสำหรับไว้นอนเฝ้าควายนะฮะ อันนี้ก็เป็นคอกควายนะครับผม เดี๋ยวผมมารีวิวแน่นอนนะฮะ ส่วนอันนั้นก็เป็นโกดังเก็บของ แล้วก็มีต้นมะพร้าวล้อมรอบนะฮะ เดี๋ยวต้องมีสักคลิปนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ทุกท่านได้ดู เพราะเขตนี้ก็มีคนเลี้ยงควายอยู่ประมาณ 3-4 เจ้านะฮะ รับรองผมจะไม่ให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนนะฮะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะรีวิวทุกอย่างที่อยู่ขวางหน้าครับ ช่วงนี้รู้สึกตื่นเต้นกับ YouTube นะฮะ ทำครั้งแรกนะครับผม ก็เลยตื่นเต้นนิดหน่อย ถ้าพากย์อะไรผิดพลาดก็ขออภัยทุกท่านมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวกันไปแล้วนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของสมรัก Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวเราปิดกันด้วยฝูงควายที่ไม่ค่อยมีหญ้ากินนะฮะ อันนี้คือไม่ต้องดราม่านะครับ เดี๋ยวผมก็เอาออกไปข้างนอกนะครับผม แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย